บวกรีวิว map ใน Roblox สำหรับ map Spider-Man สอง map นะที่เล่นในมือถือได้แล้วคิดว่าคาดน่าจะลื่น map แรก ก็จะเป็น map นี้นะผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนั่นแหละ รูปหน้าปกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม ส่วนกดภายในตัว map ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปภาพคร่าวๆก่อนแล้วจะเข้าไปเล่นให้ดู มีสอง map นะครับคลิปอาจจะไม่ได้ยาวนานเดี๋ยวขอตัดไปตอนเข้าเกมเลย โอเค พอภายในตัว map ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมาเกิดดูที่จุดจุดนี้นะ ส่วนวิธีการใช้ยาก็ จะเห็นไปเป็นรูปเนี้ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมขอเกาะกำแพงก่อน เออ ถ้ากดตรงนี้เป็นการเนี่ย จะไต่กำแพงก็ให้ลงแล้วก็กดไปตรงนี้นะ นี่คือวิธีการไต่กำแพงอะเนาะเอ้ยไม่ใช่โหนใยเออ ส่วนวิธีการเดินบนกำแพงก็แค่ไปใกล้ๆ แล้วก็กดไปตรงนี้ ตรงข้างๆอ่ะ ด้านขวามือ แบบนี้ก็เป็นประมาณนี้ ส่วนส่วนด้านซ้ายมือเนี่ย เดี๋ยวผมลองขึ้นตึก เออ ลองขึ้นตึกก่อน เออ ว่าก็อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขอกราบอภัยด้วย อืม ส่วนนี้ก็จะเป็นการใช้เนี่ย แบบเหมือนกับบินอะทุกคน นี่คล้ายบินอะ นี่ก็จะเป็นแมปนะ ภายในแมปก็จะเป็นประมาณนี้ ก็สำหรับคลายเครียดได้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับแมป แมปก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก ก็จะเป็น ส่วน จะไต่อย่างนี้ก็ให้กดไปตรงขวามือด้านซ้าย กดปุ๊บมันก็จะเป็นการวิ่งได้ สำหรับเล่นบนมือถือว่าผมก็เล่นบนมือถืออยู่เนี่ย เออ เนี่ย ก็สามารถใช้ใยอะไร ถ้าเซียนก็จะสนุกครับ แล้ว ขอตัดไปตอนแมปที่สองเลยนะ โอ้ยเหี้ย ขอตัดไปตอนแมปที่สองเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแมปที่สองนะครับเนี่ย ส่วนตัวแมปนี้ก็ กดเข้าไป ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูรูปภาพคร่าวๆเลย แต่ว่ามันอาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำห้าอันดับ เดี๋ยวนี้เอาสองไปก่อน กดเพย์ แต่ไปตอนเข้าเกมจะเป็นภายในแมปที่สองนะ อาจจะเล็กๆก็ขอกราบอภัย แล้วก็มันมีวิธีเอาชุดด้วยนะ ชุดสไปเดอร์แมนอะไรพวกนี้ อืม ก็ค่อนข้างจะลื่นเลยแหละ เนี่ย ก็จะมีวิธีหาชุดก็ลองไต่หา ตัว อาร์ นี่คือด้านซ้ายมือนะครับ เนี่ยให้เล็งเป้าตรงนี้ เนี่ย เอางี้ ก็เล่นง่ายครับ ก็บางคนอาจจะว่ามันกาก <coughs> แต่สำหรับใช้ตัว อาร์ ดีที่สุดแล้ว แต่ผมว่าแมปนั้นเล่นง่ายกว่าแมปนี้นะ เออแมปนี้รู้สึกว่ามันเล่นยากภายในตัวอยู่อะ ต้องเล็งเป้าภายในแล้วมันไม่สามารถไต่กำแพงได้นะ อ้าวไต่ได้ เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย เออ ก็เป็นว่ามันไต่ได้ไปแล้วกัน นี่นะ อันนี้ถ้ากดกระโดดก็เป็นการตีลังกา ปล่อยย้ายก็แค่เล็งเป้าตรงนี้ไป แล้วก็กดตัว อาร์ ที่มันขึ้นให้เนี่ย ก็จะเป็นการปล่อยใยแล้ว แต่ผมว่าแมปแรกอะดีที่สุดแหละ อาจจะไม่ได้แจกแมปนะ ฮะ เดี๋ยวจะทำไปทำคลิปหน้าปกก่อน โอเค แคปแล้ว ไปทำภาพหน้าปกนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับแมปที่สอง แล้วถ้ามีแมปต่อไปหรือว่าอยากให้ผมทำแมปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้ สำหรับคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากก็ขอกล่าวอภัยด้วย ทำแบบนี้ก็ได้ทุกคน อืม นี่น่าจะเป็นการปล่อยใยใช่ไหม อ๋อ ยิงใยเหมือนกัน แต่นี้จะเป็นใยใหญ่ เท่ากันดีกว่า เออ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้แล้วกัน ครับ สวัสดีครับ